สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota EE-80 ทะเบียน 8 จจ7627 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1985 นะครับ ภาษีไม่ขาดต่อนะครับคันนี้ ล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ยางยังดอกยังเยอะอยู่นะครับ ยางยังใช้ได้นะครับ แต่ปีเก่านิดนึงนะครับ โดยรวมรถยังพอใช้ได้ครับ ไม่น่าเกลียดครับ ให้ดูรอบคันชัดๆนะครับ 25,000 เอาไปเลยนะครับคันนี้ ถูกมากๆครับสำหรับรถเก๋ง1คันที่เครื่องดีแอร์เย็นภาษีไม่ขาด ติดฟิล์มแล้วรอบคัน เบาะภายในไม่ขาดนะครับ ที่เห็นนี่แค่รองนั่งนะฮะ ข้างล่างปกตินะฮะ ไม่ขาด แผงประตูเดิมเรียบร้อย พื้นพรมเดิมนะครับ ด้านในที่ไม่เดิมมีแค่หัวเกียร์กับพวงมาลัยนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ เป็นเครื่อง 4AG นะครับ แอร์เย็นหนาวเลยครับคันนี้ มีค้ำโช้คให้ด้วยนะครับ วิ่งไกลสบายครับ ผมทดสอบขับมาประมาณ 200 โลปกติดีครับ แอร์หนาวเลยนะครับ ตอนนี้ 5:56 น.นะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แอร์ดังนะครับ ลองขับขี่กันดูนะครับ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะครับ เป็นรถที่ทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ ด้วยกับเครื่อง 4AG ฝาลายนี่แหละครับ ทรงพลังมากๆ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้นะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ 25,000 จัดไปครับ ถูกกว่ามอไซค์แล้วครับ ราคานี้ สวัสดีครับ